อาจารย์ค่ะที่ราศีเมษค่ะคนราศีเมษประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ภาพรวมเป็นอย่างไรกันบ้างส่งกระแสจิตมานะคะ
เมษ
เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ขา
ชาวราศีเมษทำอะไรก็ตามจะสำเร็จนะ
ค่ะ
คุณตั้งใจทำไปเลยความคาดหวังมันจะได้แน่แต่บางครั้งคุณต้องฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องแต่ก็ต้องทำต่อเพื่อให้ทุกอย่างดำเนินต่อไปได้
อืม ค่ะ
บางครั้งอยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยให้ระวังปวดหลังปวดกระดูกหรือเรื่องฟันนะครับในช่วงนี้อาจจะห้อยหัวคิดนิดหนึ่งนะรู้สึกว่าไม่ค่อยแฟร์เลยสิ่งที่เราได้ทำไมมันไม่ค่อยแฟร์เลย
โอ้จริงอ่ะโอ้จริงอ่ะ
รู้สึกไม่ค่อยแฟร์กับเราเลย
จริงมาก
แล้วก็มีการเริ่มงานใหม่โปรเจกต์หรือการเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศต้องมีการเดินทางแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้รักความสะดวกโลกส่วนตัวสูงนิดนึงนะครับแล้วก็ใบนี้ เขาเรียกว่าอะไร ถือดาบทำอะไรก็เหนื่อยเหนื่อยนิดนึงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่คาดหวังสูงไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรือความรักสิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดแต่ถามว่าได้ไหมได้
ค่ะ
The Justice ได้รับความยุติธรรม โดนเขาเรียกว่าโดนเอาเปรียบโดนโกงขึ้นลงขึ้นศาลก็มีสิทธิ์ที่จะชนะได้ด้วยเช่นกัน
อ่าค่ะ
นะครับแล้วก็ปัญหาเดิมซ้ำๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เราต้องปวดหัวนิดนึงนะนี่พูดโดยภาพรวมของชาวราศีเมษ
นะคะ ค่ะ ก็ถือว่า ก็ยังมีส่วนยังมีจังหวะที่ดีในชีวิตอยู่นะคะค่ะชาวราศีเมษนะคะอันนี้คือภาพรวมไปแล้วมาดูเรื่องของการงานกันค่ะอาจารย์ค่ะมาเจาะลึกกันนิดนึงการงานเป็นอย่างไรบ้างคนราศีเมษตั้งจิตมาเลยนะคะ
โอเคชาวราศีเมษนะ
เรื่องการงานค่ะ
การงานจะให้ระวังการแข่งขันฟาดฟันหรือการทะเลาะการช่วงชิงแข่งขันหรือทำยอดอะไรบางอย่างจะเหนื่อยมากๆเหนื่อยสุดๆแต่รู้ไหมด้วยความเหนื่อยคุณ
อืม อืม อืม
มันได้เงินแน่คุ้ม
ค่ะ
จงทำไปเลยยังไงก็สำเร็จการเฉลิมฉลองความสำเร็จปาร์ตี้สังสรรค์การติดต่อประสานงานหรือดีลงานขอแสดงความยินดีสำหรับชาวราศีเมษนะ
อ่า
เหนื่อยต้องลุยต้องสู้แต่ก็ชนะ
นะคะยินดีด้วยกับชาวราศีเมษนะคะต่อไปการเงินของชาวราศีเมษเป็นอย่างไรกันบ้างในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะอาจารย์ขา
ยินดีด้วยนะครับ โอเค
คนราศีเมษที่อยากรู้เรื่องการเงินนะคะตั้งจิตมาเลยค่ะอาจารย์จะเปิดไพ่ให้นะคะ
มาดูซิเป็นไงบ้าง
มาดูกันนะคะ การเงินค่ะ เป็นยังไงคะอาจารย์ขา
การเงินโอเคนะ
อ่า
เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะดีขึ้นและนี่คือครับทำอะไรก็ตามจะได้เงินจะสำเร็จ
ค่ะ
ทำหลายสิ่งหลายอย่างยังไงก็จะราบรื่น
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลใจ
ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวท่านจะคอยช่วย
ขอบคุณอาจารย์
เรื่องการเงินได้แน่นอนครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ได้แน่นอนไม่ต้องเครียดเลย
ค่ะยินดีด้วยสำหรับชาวราศีเมษเรื่องการเงินนะคะ
เอาโชคลาภสิ
ค่ะมาต่อดูโชคลาภซิมีไหม ดูนะคะตั้งจิตมาเลยค่ะคนที่ชอบโชคลาภนะคะคนราศีเมษค่ะ โชคลาภมีไหม ค่ะ
ห้อยหัวคิดคิดไม่ตกกังวลใจแต่ไพ่ยังบอกว่ามีโอกาสจะได้อยู่นะ
อ่าค่ะ
แต่ไม่ต้องเยอะนะแต่มีโอกาสจะได้อยู่
ค่ะ
การเฉลิมฉลองแสดงว่าชาวราศีเมษทำงานทำเงินอะไรพวกเนี้ย
เดือนนี้
ก็ถือว่าดีนะเดือนเนี้ย
ค่ะค่ะเดือนพฤศจิกาถือว่าชาวราศีเมษดีนะคะอาจารย์เป็นกำลังใจที่สุดเลยค่ะนะคะ
ดีเลยดีเลยแหละ อืม อ่า
คนราศีเมษนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ครบถ้วนสำหรับคนราศีเมษนะคะ